อืม
เฮ้ยมันบิงได้ไงวะ
โล่ไหม
เฮ้ยมันโดนช็อตเนี่ย
โอ้โหดันป้อมกลาง
เติร์กเติร์กกลับได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ทันละ
ไม่ได้ กลายเป็นมาคู่เลย
ที่มันบินได้ไงวะ
ไม่ไรไม่ไรไม่ไร ตอนแรกตึงนึกว่าไอ้นี่ไงตึงนึกว่าแบบเออเดี๋ยวตึงมาคนเดียวก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าจับไอ้เหี้ยนั่นสบายอยู่
ผ่าน
อันนี้ ไอ้เชี่ยมันสิงมังกร
เออถึงไหม สอง
โอ้ย timing ผิด
หนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนข้างหลัง
มีอะไรอ่ะ
โกเลม
อ๋อ
แม่งภาพแบบ
ไอ้เชี่ยอีกแล้วบอส ไอ้เชี่ย
เด็กเหี้ยจริง
แม่งภาพเบื่อได้ตังค์เพื่อน Butcher อีกแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้กูโดนแหนกตีเติร์กแม่งวิ่งทะลุกูไปเลยเมื่อกี้